สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพชรประกาย อะโคตรมี นิสิตเอกการประถมศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านมาท่องเที่ยวในบรรยากาศแบบสบายๆ ที่เกาะสีชังแห่งนี้ค่ะ เกาะสีชังเป็นเกาะใหญ่ ซึ่งเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดชลบุรี อยู่ห่างจากฝั่งศรีราชา สิบสอง กิโลเมตร และอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดจุดเก้า ตารางกิโลเมตรค่ะ ประชากรอาศัยอยู่ฝั่งทางทิศตะวันออก เกาะสีชังเป็นที่จอดพักเรือสินค้านานาชาติ และยังเป็นที่น่าท่องเที่ยวในบรรยากาศแบบท้องถิ่น ซึ่งมีทัศนียภาพที่สวยงาม และยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ที่รอให้นักท่องเที่ยวมาเยือน เพื่อนๆ พร้อมที่จะตามดิฉันไปท่องเที่ยวหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามไปกันเลยค่ะ และที่แห่งแรกที่ดิฉันจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือจุฑาทุตราชฐานหรือท่าวังนั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี้นะคะเป็นราชฐานบนเกาะแห่งแรก ที่รัชกาลที่ห้าทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น เพื่อเป็นที่ประทับในฤดูร้อน ทรงพระราชทานนามว่าราชจุฑาทุตราชฐาน ตามพระนามของราชโอรสที่ทรงประสูติอยู่บนเกาะแห่งนี้ค่ะ และเราก็มาอยู่กันที่ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวเกาะสีชังให้ความเคารพนับถือ มีลักษณะเป็นถ้ำซึ่งดัดแปลงเป็นศาสนสถานที่ผสมผสานไปด้วยสถาปัตยกรรมจีนและไทย จากบริเวณนี้นะคะ เราจะเห็นทิวทัศน์บ้านเรือนที่อยู่ด้านหน้าเกาะได้อย่างชัดเจนเลยล่ะค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หาดถ้ำเขาพัง ซึ่งนี่จะเป็นสถานที่สุดท้ายแล้วนะคะ ที่ดิฉันจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันในวันนี้ค่ะ หาดแห่งนี้เป็นชายหาดแห่งเดียวที่อยู่บนเกาะ มีลักษณะเป็นชายหาดกว้าง น้ำใสสะอาด เหมาะกับการเล่นน้ำเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ หากว่าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจที่จะมาเที่ยวหรือพักผ่อนแบบสบายๆแบบนี้ ก็สามารถมากันได้ทุกโอกาสเลยนะคะ และตอนนี้ดิฉันก็พร้อมที่จะลงไปเล่นน้ำแล้วล่ะค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจ